หวังซิ่วเอ๋อปล่อยหมัดที่ทรงพลังที่สุดของเธอโจมตี Meng Hongchen และโล่ที่ไม่มีวันแตกสลายถูกทำลายโดยหวังซิ่วเอ๋อสิ่งนี้ทำให้จิงหงเฉินตกตะลึงอย่างมากความแข็งแกร่งของหวังซิ่วเอ๋อนั้นน่ากลัวมากหลังจากการแข่งขันระหว่างสถาบันสื่อไหลเคอร์และสถาบันวิศวกรรมวิญญาณเริ่มต้นขึ้นหวังซิ่วเอ๋อเป็นคนแรกที่ลงสนามต่อสู้ในฐานะกัปตันทีมหวังซิ่วเอ๋อเปิดตัวการโจมตีหลายครั้งและชนะสามเกมและสังหารคนไปหนึ่งคนและอีกสองคนตกใจมากจนยอมแพ้ทันที Meng Hongchen เกือบถูกหอกมังกรทองทำลายจนพังทลายในการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณนับตั้งแต่เริ่มการแข่งขันทีมสถาบันสื่อไหลเคอร์ได้รับความสนใจอย่างมากเนื่องจากทีมสถาบันสื่อไหลเคอร์ที่พวกเขาเป็นตัวแทนคว้าแชมป์มาเป็นเวลาหลายพันปีติดต่อกันแม้ว่าทีมในครั้งนี้จะเป็นทีมที่สองและไม่ดีเท่ากับเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ก็ตามมีคนเดียวที่ทำให้เสี่ยวหงเฉินหวาดกลัวคือหวังซิ่วเอ๋อเธอเป็นจักรพรรดิวิญญาณเพียงคนเดียวในทีมสื่อไหลเคอร์ทั้งหมดแต่ถึงกระนั้นทีมสื่อไหลเคอร์ก็อาศัยความแข็งแกร่งอันแข็งแกร่งของหวังซิ่วเอ๋อเพื่อเอาชนะเกมติดต่อกันหลังจากการต่อสู้กับสถาบันวิศวกรรมวิญญาณเริ่มต้นขึ้นหวังซิ่วเอ๋อก็นำสิ่งประดิษฐ์หอกมังกรทองออกมาและสังหารสมาชิกของสถาบันวิศวกรรมวิญญาณโดยตรงทันทีที่การแข่งขันแต่ละรายการเริ่มต้นขึ้นแล้วสถาบันวิศวกรรมวิญญาณได้ส่ง Meng Hongchen เป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองในสถาบันวิศวกรรมวิญญาณในระหว่างการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณ Meng Hongchen เอาชนะผู้เล่นหลายคนจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ด้วยความแข็งแกร่งของราชาวิญญาณมีเพียงฮั่วหวี่เฮ่าเท่านั้นที่สามารถทำลายพิษของคางคกน้ำแข็งตาแดงของเธอได้ตอนนี้เธออยู่ในระดับจักรพรรดิวิญญาณแล้วเธอแข็งแกร่งขึ้นแล้วหลังจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองเริ่มต้นขึ้น Meng Hongchen ยังคงใช้พิษที่ไม่อาจหยุดยั้งได้เธอต้องการเอาชนะหวังซิ่วเอ๋อด้วยพิษของคางคกน้ำแข็งตาแดงแต่หวังซิ่วเอ๋อไม่กลัวคางคกน้ำแข็งตาแดงแม้ว่าพิษของคางคกน้ำแข็งตาแดงจะมีพลังมากตราบใดที่เธอใช้ความแข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อเอาชนะ Meng Hongchen ล่วงหน้าพิษของเธอก็จะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นดังนั้นในเวลานี้หวังซิ่วเอ๋อจึงหยิบหอกมังกรทองออกมาอีกครั้งและเปิดใช้งานทักษะวิญญาณของเธอเองด้วยความสามารถพิเศษของมังกรทองแม่ทัพภาคภูมิใจทองคำพลังอันน่าสะพรึงกลัวของมังกรทองของเธอถูกยกระดับขึ้นถึงขีดสุดและเธอก็ปล่อยหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดและเล็งหอกมังกรทองในมือของเธอไปทาง Meng Hongchen เมื่อขว้างมันไปในทิศทางของ Meng Hongchen และ Meng Hongchen ก็เห็นพลังอันทรงพลังกำลังพุ่งเข้ามาหาเธอพลังอันน่าสะพรึงกลัวเกือบจะทำให้เธอหายใจไม่ออกในขณะนี้ Meng Hongchen ได้เปิดโล่ที่อยู่ยงคงกระพันโดยตรงเธอหวังว่าจะต้านทานการโจมตี ของหวังซิ่วเอ๋อได้ แต่แล้วเธอก็พบว่าแม้แต่โล่ที่อยู่ยงคงกระพันก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ โชคดีที่เธอยอมแพ้ และกุมหัวของเธอไว้ในมือของเธอ ผู้ตัดสินได้เปิดใช้งานแผงกั้นวิญญาณระดับที่เจ็ดทันที เพื่อต่อต้านการโจมตีของหวังซิ่วเอ๋อแต่เครื่องมือวิญญาณระดับที่เจ็ดถูกทำลายเกือบจะในทันที จากนั้นผู้ตัดสินก็ใช้เครื่องมือวิญญาณระดับที่เก้าโล่ที่ทำลายไม่ได้ เพื่อต้านทานการโจมตีของหวังซิ่วเอ๋อแต่ที่นี่ในเวลาเดียวกัน โล่ที่ไม่มีวันแตกหักก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเช่นกัน จิงหงเฉินที่กำลังดูการต่อสู้อยู่ในขณะนี้ เขาได้เห็นฉากนี้แล้ว และไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหวังซิ่วเอ๋อจะมีพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ เพื่อตัดสินว่าเธอมาจากไหน จิงหงเฉินไม่รู้ว่าหอกมังกรทองของหวังซิ่วเอ๋อแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เขารู้ว่าโล่ที่ไม่มีวันแตกสลายนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน มันเป็นคู่มือวิญญาณที่สามารถใช้ได้โดยปรมาจารย์วิญญาณระดับ เก้าสิบ เท่านั้น ในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แต่ทั้งหมดถูกใช้โดยหอกมังกรทองของหวังซิ่วเอ๋อซึ่งอยู่ข้างๆความเสียหาย เขาตกใจมากจนหน้าซีด หากผู้ตัดสินไม่ขัดขวางการโจมตีให้เธอ เธออาจจะไม่ใช่คนขี้โกงอีกต่อไป ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ